ตุนีเอวะเมตังทารยามิสุนาตุเมพันเตสังโฆ ยาสะสังเคนะสีมาสมตาสมานะสังวาสเอกุโปสทา ยะดิสังกัสสะปะตะกลังสังโฆตังสีมังสมุหนยาเอสายติสุนาตุเมพันเตสังโฆ ยาสะสังเคนะสีมาสมตาสมานะสังวาสะเอกุโปสทา สังโฆตังสีมังสมุหนติยัสสะยัสมโตขมติเอติสาสีมายะสมุขาโต โสตุนหัสสะยัสสะนะขมติโสภาสยาสมุหตาสะสังเคนะสีมาขมติสังกัสสะตัสมาตุเนระยามิ
พร้อมยังพร้อมยัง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 อีกสิบกว่ารูปครับค่อยๆกำลังเดินมาครับ มาก็ตรงไหนว่างก็ยืนอยู่ได้เลยนะครับพอดีซ่อมซ่อมตรงนี้หน่อยหนึ่งเต็นท์สี่ห้าหลังตรงนี้ ครับ ครับครับ ยังยังยังฝั่งนู้นข้ามมายังไม่หมดครับนิมนต์ครับ กำลัง
สุนาตุเมภันเตสังโฆ โยโสสังเคนะติจีวเรนะอวิปวาโสสัมมโต ยะดิสังคัสสะปะตะกลังสังโฆตังติจีวเรนะอวิปวาสังสมุหนยะเอสายัตติสุนาตุเมภันเตสังโฆ โยโสสังเคนะติจีวเรนะอวิปวาโสสัมมะโต สังโฆ ตังติจีวเรนะอวิปวาสังสมุหนติยัสสายัสสมโตขมติเอตัสสะติจีวเรนะอวิปวาสสะสมุขโต โสตุนหัสสะยัสนะขมติโสภาสยะสมุหโตโสสังเคนะติจีวเรนะอวิปวาโส ขมติสังคัสสะตัสมาตุหิเอวเมตังหารยามิสุนาตุเมภันเตสังโฆ ยาสาสังเคนะสีมาสัมมตาสมานะสังวาสาเอกุโปสทา ยะดิสังคัสสะปะตะกัลลังสังโฆตังสีมังสมุหนยะเอสายตติสุนาตุเมภันเตสังโฆ ยาสาสังเคนะสีมาสัมมตาสมานะสังวาสะเอกุโปสัทธา สังโฆตังสีมังสมุหนะติยัสสายัสสะมะโตขมติ เอติสาสีมายะสมุขาโต โสตุนหัสสะยัสนะขมติโสภาสยะสมุหตาสาสังเคนะสีมา ขมติสังคัสสะตัสมาตุเม เอวเมตังหารยามิ
เดี๋ยวจะซ่อมที่ ใต้บันไดก่อนนะครับใต้บันไดฝั่งนี้นิมนต์นิมนต์เดินไปเพื่อจะข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นทางทางห้องใต้บันไดครับ นิมนต์ครับ ขวาหันขวาหันแล้วก็เดินไปเลยครับ ระวัง ระวังสะดุดประตูไอ้ ตะปู ไม่ใช่ห้องนั้นครับห้องนู้น ห้องห้องห้องข้างในปีกซ้าย ไอ้ตรงเนี้ยผมเป็นคนจัดเองส่วนแล้วนิมนต์มันด้านนี้
สุนาตุเมภันเตสังโฆ โยโสสังเคนะ นะอวิปวาโสสัมมาโต ยะดิส จิเรนะอ นะ เตสังโฆ นะติจีวเรนะอวิ นะติ ยัสสายัตโตขมติเอตัสสะติจีว โสมติโสภาสยะสัมโสสังเคนะติจีวเร ตัสมาตุมิเอวเมตังหารยามิสุโนตุ ยาสาสังเคนะสีมาสัมมตาสมณสัง ยะดิสังฆสัพ ลังสัง สุโนตุเมภันเตสัง กุปสัต สังโฆ ต ยัต มติเอติสาสีมายะสมุขาโต โส ห ยัสนะขมติโสภาสยะสมุหตาสาสังเคนะสีมาขมติสังคัสสะตาสม มิเอวเม ยา
ด้านซ้ายนิมนต์นิมนต์ไปด้านนู้นให้หมดเลยครับ ไล่ไล่จากด้านหลังแล้วออกไปด้านหน้านะครับนิมนต์ครับ หลังแล้วเดินไปด้านหน้าโบสถ์นะครับ ไปด้านหลังก่อนครับด้านหลังก่อน ไล่จากด้านหลังไปนะครับ ชิดด้านด้านในแล้วก็นั้นออกมาครับ
อาจารย์อาจารย์ชินครับ
ผมจะมาแล้วนะครับผมจะมาแล้ว ดูธงดูธงธรรมจักรด้านหลังเป็นเกณฑ์นะครับ เหนือธงขึ้นมาเหนือธงขึ้นมา ครับนิมนต์นิมนต์ไปไปยืนทางนู้นเลย นิมนต์ครับอาจารย์ครับไม่เกินสามรอบ ตรงริมนี้ครับปีกด้านซ้ายทั้งหมดเลยครับ
เอานี่นี่เอาเต็มนี่เลยเต็มช่องนี่เลยแล้วข้างบนขึ้นไปด้วยบันได บันไดขึ้นไปด้วยบันไดอ่ะ ครับอันนี้เต็มไม่เต็มไม่เต็มข้างล่างให้เต็มแล้วก็ขึ้นไปข้างบน ข้างล่างไปเลย ส่วนนั้นขึ้นไปข้างบนไป น้ำดอน ครับ ก็เต็มเลยนี่ ดู เต็มเลยดูให้เต็มนะดูให้เต็มดูให้เต็มนี่อย่าเว้นอย่าเว้น มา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  มามานิมนต์นิมนต์ นี่นี่
มาก่อน เอาข้างหน้าข้างหน้าถอยหลังไปก่อนนะครับ อาจารย์ครับรีบๆครับฝนมาแล้ว ท่านจิตท่านจิตเอาสิบแปดรูปมาไปด้านหลัง ตรงบันไดอ่ะ อาจารย์เลขาเขาสอยดาวนั่นน่ะลงมาหน่อย บนบันไดบันไดสามแถวหน้าน่ะถอยลงมาครับ บันไดบันไดยังไม่ถึงยังไม่ถึงไปด้านนู้นครับ ครับนิมนต์ ครับ ครับครับครับ ด้านหลังขออีกห้ารูปครับที่เดินลงบันไดมานิมนต์ห้ารูปนะครับ อีกหนึ่งครับ อีกสองอ่ะอีกหนึ่งอาจารย์ภูชิตนิมนต์ไปเติมให้หน่อย
บันไดไม่จำจำบันไดตรงไหมบันไดตรงไหม
จันทนีอยู่ไหนครับ จันทนี จันทนีอยู่ไหน นิมนต์นะครับเดี๋ยวผมสวดครับอาจารย์นิมนต์ครับ
นิมนต์พนมมือขึ้นครับไปทุกรูปครับผม สุนาตุเมภันเตสังโฆ โยโสสังเคนะติจิวเรนะอวิตวาโสสัมมโต ยาเดสังกัสสะปะตะกลังสังโฆตังติจิวเรนะอวิตวาสังสมหนยา เอสายติ สุนาตุเมภันเตสังโฆ โยโสสังเคนะติจิวเรนะอวิตวาโสสัมมโต สังโฆตังติจิวเรนะอวิตวาสังสมหนติ ยัสสะยสมโตกมติ เอตัสสะติจิวเรนะอวิตวาสัสสะสมุขโต โส ตุนหัสสะ ยัสสะนะกมติโสภาสยาสมหตโสสังเคนะติจิวเรนะอวิตวาโสขมติสังฆสะตัสมาตุนีเอวะเมตังทารยามิสุนาตุเมภันเตสังโฆ ยาสาสังเคนะสีมาสมตาสมานสังวาส เอกุโปสทา ยาดิสังฆสะปะตะกลังสังโฆตังสีมังสมหนยาเอสายติ สุนาตุเมภันเตสังโฆ ยาสาสังเคนะสีมาสมตะสมานสังวาสาเอกุโปสทา สังโฆตังสีมังสมหนติ ยัสสายสมโตกมติเอติสาสีมายาสมุขโต โส ตุนหัสสะ ยาสนะกมติโสภาสยาสมหตาสะสังเกนะสีมาขมติสังฆสะ ตัสมาตุนีเอวะเมตังทารยามิ
ถอยหลังเดินมาครับออกมาด้านหน้าเลยครับแถวหน้ายืนอยู่เฉยๆครับ
ธรรมติโสภาสยาสมุหโตโสสังเคนะติจิวเรนะ อวิตวาโส ขมติสังฆสา ตัสมาตุเน เอวเมตังภารยามิ สุนังโต เมพันเตสังโฆ ยาสาสังเคนะ สีมาสมตาสมานะสังวาสาเอกุโปสทา ยาดิสังฆสะปะตะกลังสังโฆตังสีมังสมุหนายาเอสายัตเต สุนาโต เมพันเตสังโฆ ยาสาสังเคนะสีมาสมตาสมานะสังวาสาเอกุโปสทา สังโฆตังสีมังสมุหนติ ยาสายสมโตขมติ เอติสาสีมายาสมุขโต โสตุนะหตายาตานะขมติโสภาสยา สมุหตาสาสังเคนะสีมาขมติสังฆสะปัสมาตุเน เอวเมตังภารยามิ
หนึ่งสองสาม
กี่ก้าวพี่ยังพิสูจน์กี่ก้าวครับ
ไม่รู้ครับไม่ได้นับ
เอาเอาถูเท้าเท้า สุนาตุเมพันเตสังโฆ โยโสสังเกนะปิติเรนะวิปวาโสสมโต ยาดิสังกัสสะปะตะกลังสังโฆตังปิติเรนะวิปวาสังสมนยาเอสายติสุนาตุเมพันเตสังโฆ โยโสสังเกนะปิติเรนะวิปวาโสสมโต สังโฆตังปิติเรนะวิปวาสังสมนติยัสสายสมโตสมติเอตัสสะปิติเรนะวิปวาตัสสะสมุขโต โสตุนัสสะเยยาสมตาสาสังเกนะสีมา คามาติสังกัสสะ ตสมาตุนีเอวเมตังภารยามิ อาจารย์เข้าเต็มนี้ก่อนเข้าเต็มนี้ก่อนครับเดี๋ยวติดจบนี้จะให้เจ้าคุณรองภาคเป็นองค์สวดครับผม อย่างพี่เป็นหนึ่งพี่เข้าไปก่อนอาจารย์ตัดมานี่ก่อนแถวนี้ตัดมานี่ก่อนมาได้แถวนึง นี่เนี่ยมานี่ก่อนไปกันนี่ก่อน
โอ้ยเสียสละมาจาก
นิมนต์นิมนต์นะครับนิมนต์นะครับมันนิมนต์มานี่ครับอาจารย์ ผมพอลองภาคพี่จะสองจบสองจบไปเลย เสียงดังดีแล้วเกิน ครับใช่อาจารย์ผู้ถูกการ ให้พ่อลองภาคสวด จบนี้ถวายหลวงพ่อรองภาคนะครับ กี่ลูกครับกี่ลูกครับ
สุนะ สุนาตุเม ภันเตสังโฆ โยโสสังเขนะติจิเรนะวิตวาโสสัมมโต ยะติสังฆสะกตะกลังสังโฆตังติจิเรนะวิปวาสังสมุหนิยา เอสาโยติ สุโน โต เมภันเตสังโฆ โยโสสังเขนะติจิเรนะวิตวาโสสัมมโต สังโฆตังติจิเรนะวิปวาสังสโมหนติยาสายัสมะโตธรรมติเอตัสสะติจิเรนะวิปวาสัสสะสมุขาโต โส ตุนหสา ยาสนะธรรมติโสภาสิยาสมุหโตโสสังเขนะติจิเรนะวิปวาโส ธรรมติสังฆสะตัสมาตุนหุย เอวะเมตังภารยามิ โสมาโตเมภันเตสังโฆ ยาสาสังเขนะสีมาสัมมตาสมานะสังวาสาเอตุโปสทา ยาติสังฆสะกตะกลังสังโฆตังสีมังสมุหนิยาเอสาโนติ ยาสนะธรรมติโสภาสิยาสมุหตาสะสังเขนะสีมา ธรรมติสังฆสะตัสมาตุนหุยเอวะเมตังภารยามิ
แถวแถวแรกไปติด เดินมาถึงข้างหน้าเลยครับเหลือข้างหลังไม่เป็นไรครับ ไม่ไม่ต้องตามไปเลย ยืนยืนชิดยืนชิดเลยครับ ขึ้นมาให้เต็มเลยครับขึ้นมาขึ้นมาเต็ม อย่าอย่าเกินอย่าเกินเอาแค่เอาแค่ช่องพอครับแค่ช่องพอครับ เอาขึ้นขึ้นมาขึ้นจบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนิมนต์ทุกรูปไปที่หน้าพระประธานนะครับเดี๋ยวกราบลาพระกันก่อน เต็มแล้วก็ยืนเลยครับตรงนี้ยืนเลยยืนเต็มเลยครับโอเคครับ ยืนยืนตรงข้างๆได้ครับไม่เป็นไรครับ ตรงนั้นตรงนั้นซ้ำได้ครับไม่เป็นไรครับหมดแล้ว รูปจบสุดท้ายนิมนต์พระคุณพระราชวชิรกวีนะครับ
ได้ได้เนื้อหลังเข้าเลย
สุนาตุเมภันเตสังโฆ โยโสสังเคนะติจิวเรนะวิปวาโสสัมมโต ยดิสังฆสาปตะกัลังสังโฆตังติจิวเรนะวิปวาสังสโมนยานเอสายติ สุนาตุเมภันเตสังโฆ โยโสสังเคนะติจิวเรนะวิปวาโสสัมมโต สังโฆตังติจิวเรนะวิปวาสังสโมหนติ ยาสายัสมโตธรรมติ เอตาสติจิวเรนะวิปวาสัสสะสมุขาโต โส ตุมหสายตนะธรรมติโสภาสยานสโมหโตโสสังเคนะติจิวเรนะวิปวาโส ธรรมติสังฆสาตัสมาตนหอย เอวเมตังธารยามิ สุนาตุเมภันเตสังโฆ ยาสาสังเคนะสีมาสมตาสมานสังวาสาเอกโปสถานยติสังฆสาปตะกลังสังโฆตังสีมังสโมหนยานเอสายติ สุนาตุเมภันเตสังโฆ ยาสาสังเคนะสีมาสมตาสมานสังวาสาเอกโปสถานสังโฆตังสีมังสโมหนติ ยาสายัสมโตธรรมติ เอติสาสีมายสมุขาโต โส ตุสสายสนะธรรมติโสภาสยานสโมหตาสาสังเคนะสีมา ธรรมติสังฆสา ตัสมาตนหอย เอวะเมตังธารยามิ
นิมนต์ที่หน้า พระประธานครับ เพราะในที่เป็นโรงอุโบสถนะครับไม่ต้องออกไปถึงข้างนอกจะสิบแถวยี่สิบแถวสามสิบแถวก็นิมนต์ครับ ขอถวายครูบาอาจารย์อย่างนี้นะครับหลังจากเสร็จตรงนี้เรียบร้อยแล้วจะนิมนต์ทุกรูปไปเจริญพระพุทธมนต์ถวายหลวงปู่บุญส่งที่อาคารประรำพิธีนะครับ นิมนต์ทุกรูปไปเจริญพระพุทธมนต์ถวายหลวงปู่เสร็จแล้วก็จะถวายของที่ระลึกกันที่นั่นนะครับ ขอประกาศประชาสัมพันธ์ให้ทุกรูปได้ทราบด้วยนะครับ
สุนาตุเม ภันเตสังโฆ โยโสสังเขนะติจิวเรนะวิปวาโสสัมมโต ยะดิสังฆสะปะตะกลังสังโฆตังติจิวเรนะวิปวาสังสมุหนิยาเอสายุติ โสโนโต เมภันเตสังโฆ โยโสสังเขนะติจิวเรนะวิปวาโสสัมมโต สังโฆตังติจิวเรนะวิปวาสังสมุหนติยัสสะยัสสมโตขมติเอตัสสะติจิวเรนะวิปวาสัสสะสมุภาโต โส ตันหัสสะ ยัสสะนะขมติโส ภาสิยาสมุหโตโสสังเขนะติจิวเรนะวิปวาโส ขมติสังฆสสะตัสมาตุนุย เอวะเมตังภารยามิ โสโน โตเม ภันเตสังโฆ ยาสาสังเขนะสีมาสัมมตาสมานาสังวาสาเอกุโปสทา ยะติสังฆสะปะตะกลัง สังโฆตังสีมังสมุหนิยาเอสาอายุติ โสโนโตเมภันเตสังโฆ ยาสาสังเขนะสีมาสัมมตาสมานาสังวาสาเอกุโปสทา สังโฆตังสีมังสมุหนติยาสายัสมโตขมติเอติสาสีมายะสมุภาโต โส ตันหัสสะ ยะสนะขมติ โส ภาสิยาสมุหตาสาสังเขนะสีมา ขมติสังฆสะตัสมาตุนุย เอวะเมตังภารยามิ
สาธุ ลาพระ นิมนต์กราบลาพระพร้อมๆกันครับผม
อะระหังสัม
สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ คนทุกรูปนะครับไป สวดมนต์ถวายหลวงปู่ก่อน